สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาดูสวนที่ดาดฟ้าอีกแล้วนะคะ ตะไคร้ก็กำลังสวยงาม ฝนตก มีกะเพราต้นหนึ่งก็ทะนุถนอมเป็นอย่างดีเลยค่ะ กลัวมด กลัวแมลงมาเกาะกินนะคะ เพราะว่ามีต้นเดียวก็ต้องรักษาอย่างดีค่ะ ก็มาซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ ซ่อนไว้ต้นตะไคร้ เพราะว่ามีหนอนแมลงชอบกินเลย นี่ค่ะ บนดาดฟ้าก็ชมบรรยากาศดู ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว ฝนทำท่าจะตกแล้วนะคะ พี่น้องที่รักทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศติดภูเขานะคะที่นี่ นี่ค่ะภูเขา เขาทำได้สวยงามมากเลยค่ะ ภูเขาเนี่ย เขาเจาะภูเขา ขุดภูเขาออกเพื่อสร้างบ้านนะ